เพลงจากสาวสวยเซ็กซี่ว่าที่แม่ลูกสองไหมอุ๊ยพูดชื่อไปแล้วก็ต้องฟังเพลงของคุณใบเตยอาร์สยามแล้วแหละ
อ่า พูดชื่อไปแล้ว พูดชื่อไปแล้ว ตอนนี้สี่ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะไป ไป
จังหวะมันอันนั้นเลยอ่ะแน่นอกอ่ะแก
ไป ไป
แปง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 
ไปไป
นี่ไง
ตัวแต่เองเนี่ยก็รู้สึกว่าเพลงนี้เหมือนเป็นการวอร์มเครื่องใน ไอ จี คือก็ลงแต่ชุดว่ายน้ำซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นศิลปะดาวโป๊
เฮ้ยพี่เป็นไรช่วงนี้โอเคปะ
โอเคมาก
ถ้าไม่ไหวยังไงก็ไลน์มานะ
เฮ้ยเราเล่นไลน์บ่อยเหรอ
ก็เล่นทุกวันแหละค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการโอ้โห
โอ้ บันเทิงยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ำคืนวันมาฆบูชาค่ะคุณผู้ชม
แหม อุ้ยแล้วทักทายกันอย่าโตปิดท้ายวันมาคะ
วันมาฆบูชาหล่อนไปเวียนเทียนกับใครหรือเปล่า
ขอ ขอเสียงระฆังหนึ่งหนึ่งแตงได้ไหม
แตง
หนึ่งสองสาม แตง
เออดอกบัวขึ้นเลยค่ะดอกบัวขึ้นเลย
สวัสดีวันมาฆะค่ะคุณผู้ชม
เรียบร้อยขึ้นมาเลยเหรอ
เรียบร้อยขึ้นมาเลย
เข้าวัดขึ้นมาเลยเหรอ
เป็นไงกันบ้างคะบรรยากาศของการเวียนเทียนสุ
วันนี้เขาเวียนเทียนกันเหรอ เขาเวียนเทียนเหรอ
คัดเอาอีนี่ออกไป
อ่ะใครที่เวียนเทียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลับบ้านมาก็มาดูเราสองคนนะคะภาคกับพี่พาย
มาดูเราสองคนเพราะว่าเราไปทำให้จิตใจสงบแล้วก็ต้องมาทำจิตใจให้วาวุ่นกันต่อ
ถูกต้องเพราะว่า
เพราะว่าวันนี้นะคะเรามีเพลงจากสาวสวยเซ็กซี่ว่าที่แม่ลูกสองไหมใกล้ๆยัง
เออ เข้าใจแล้วเหรอ
รถนี่
เราต้องถามพี่แมน
ฉันว่าใกล้แล้ว
แล้วถามแฟนเขา
ฉันแอบแอบแอบได้ยินมาว่าอาจจะมีคนที่สองเร็วๆนี้
อีกเหรอ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราดูพี่เตยละกันอุ้ยพูดชื่อไปแล้ว
อ่าอุ๊ยพูดชื่อไปแล้วก็ต้องฟังเพลงของคุณใบเตยอาร์สยามแล้วแหละ
พูดชื่อไปแล้ว ตอนนี้สี่ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะในขณะที่เรามา
อุ้ย
react กัน
ที่พึ่งทางไลน์นะคะ featuring กับคุณ Your Boy ที เจ
เธอเพลงเขามันมาเต้นกันทาง TikTok โอ้โห
อย่ารอช้าไปฟังกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
แล้วแข่งกันกดทำไมงงแย่งกดทำไม
อาสยามแล้วอาสยามแล้ว
อาสยามแล้วหนึ่ง
หมู่บ้านละลายซับ เออ
แต่
ใบใบเตยก็คือ
เอ อ comeback แล้วจ้า
comeback เออ comeback แล้วก็แนวเพลงต่างๆรวมถึง เอ็ม วี ดนตรีก็คือนางเลยขึ้นมาก็คือรู้เลย
เออเออชุดสั้นสมุกเหมือนเดิม
เออไป ไป
จังหวะมันอันนั้นเลยอ่ะแน่นอกอ่ะแก
ไป ไป
แปงแปงแปง
ไปไป
นี่ไงท่าเต้นอะไรเขามีชุดอะไรเขาน่ะ
เต้นเลยเหรอเต้นเลยเหรอ
อืม ทีเจโอเคียวอะไรอยู่ จาดาดา เอ้ยชอบอ่ะ เอ๊ะมันแอบแอบแอบแปลกๆนะแก
ทำไมอ่ะ
เอ็ม วี มันเป็นคุมโทนชุดแดนเซอร์ชุดนักร้องอะไรมันดูคุมโทนนะ
ลูกค้าเขาค่ะ ไลน์ลูกค้าเขา
ว่าแล้ว
เออมาแล้วมาแล้ว Baby อย่างนี้มันเรื่องธรรมดา
ชุดเขาเหมือนอควาเกิลเป็นพี่น้องกับอควาแมน
เออสู้ๆนะ เออไม่ไหวกันไล่มาค่ะ
เออ ไม่ไหวก็ไลน์มาค่ะ
เธอร้อนไหมอะไรก็ไล่มาค่ะ
โอ้
เออเต้นได้ไหม
พึ่งไลน์ได้ค่ะโอเค
เอ อ
เพราะฉะนั้นลูกค้าก็คือไลน์
ไลน์บี
บีเค
เค
นะแม่นะกลับมาทั้งทีกลับมาแบบโดดเดี่ยวไม่ได้นะคะลูกค้าต้องเข้าแล้วหนึ่ง
แล้วดูชุดดิ
ถ้าอยากฟังเต็มๆก็ฟังกันเองนะคะอาสยามมิวสิก
โอเคเป็นเรื่องของแม่ใบไปค่ะตอนนี้เป็นเรื่องของเรา
เออ แต่ต้องบอกแม่ใบกลับมาได้ดีเลยนะ
เลิศ
กลับมาเลิศ
เลิศแล้วคนเต้นตามโอ้โห
หุ่นนางเสีย
นี่นี่
ปังเหมือนเดิมนะแล้วชุดชุดสั้นเสมอหูเหมือนเดิม
เออไม่ไหวก็ไรมาค่ะ
เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ ถ้าเกิดจะยืมเงินนายไปได้ปะ
ได้กดไลน์บี
ได้
เค เลย
โอเค
ก็ถ้าลูกค้าเข้าก็จะยืมให้ดูในรายการเลยค่ะ
เฮ้ยแต่แกไปขายให้เขาเยอะเพราะเขายังไม่ซื้อแต่ถ้าเขาซื้อแล้วเราจะขายยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอน
เออโอเคงั้นเบรกแรกก็จบไปที่นี้แหละ
จบไปที่นี้แต่แต่เราฟังเพลงแล้วเราเรารู้สึกว่าเราคิดยังไม่หายคิดถึงพี่เตยเพราะว่าเราไม่ได้คุยพี่เตยนานแล้ว
เออ เรา เอาหรอ
ใช่
ยังไง
เราต้องไปคุยกับพี่เตยกันหน่อย
ในช่วงที่สอง
ใช่ค่ะ
เราส่งใครไปคะ
เราส่งเจ้าเก่าเจ้าเดิมแก่วงการลูกทุ่งคุณสายน้ำผึ้ง
อีกแล้วเหรอ
คุณสายน้ำผึ้งเขารันวงการนี้มานาน
งั้นเราก็ส่งคุณน้ำผึ้งไปหาคุณใบเตยอาสยามกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
เขาขนความแซ่บ
แม่ยังแซ่บเหมือนเด
เอิ
มแล้วก็ยังอยากยังอยากรู้ว่าแม่จะมีคนที่สองเมื่อไหร่
อ อ่ะเดี๋ยวรอกัน
รอดู
งั้นแต่ตอนนี้เราไปฝึกเต้นก่อน
ฝึกเต้นเพลงนี้ก่อนแต่อีเพลงหนึ่งที่เธอต้องฝึกเต้นเหมือนกัน
อะไรอีกอะ อีกอีกแล้ว ฉันเต้นไม่ได้เพลงเนี้ย
ยากเนอะ
ยาก
เต้นเพลงช้าเต้นยังไงเพลงอยากจะดูดพิษให้เธอที่หัว
<laughs> หัว
ใจ
หัวใจหัวใจมันอยู่นี่ไม่ต้องก้ม
อ๋อเหรอ
ก้มก้มทำไม ก้มทำไมอ่ะ
ก็คือคุณกระแตอาสยามนั่นเองนะคะสาวสวยเซ็กซี่ร่วมค่ายเป็นพี่น้องท้องเดียวกัน
ใช่
กับคุณใบเตย
เขาแค่ร่วมค่ายกัน
เขาร่วมค่ายกันอ่า
เออกระแสเพลงเขาก็แรงไม่แพ้กันเออ
ได้ข่าวว่าวันนี้นะคะเรามีไปสัมภาษณ์คุณกระแตตอนที่เปิดตัวซิงเกิลนี้มาด้วย
ถูกตอนแล้วเขาซ้อมเขาเต้นให้ดูด้วยนะ
เขาโดนด่าโดนด่าว่าทำซิงทำเพลงแบบนี้
เปลืองตัว
ทำเพลงแบบนี้มาเพื่ออะไรอยากให้คนดูได้อะไร
มีโดนมีโดนด่าว่าเปลืองตัวดาวยั่วดาวโป๊โดนสารพัด
กระแตจะว่าไงกระแตตอบเอ้ยกระแตจะตอบว่าไงกระแตจะว่ายังไงไปฟังค่ะ
ไปจ้ะ
ตัวแต่เองเนี่ยก็รู้สึกว่าเพลงนี้เหมือนเป็นการวอร์มเครื่องใน ไอ จี คือก็ลงแต่ชุดว่ายน้ำซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นศิลปะดาวโป๊ ค่ะ ดูดพิษก็เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดค่ะ ที่เป็นแนวเพลงป๊อปร็อกนะคะ และเป็นครั้งแรกที่แต่ร้องแนวแบบนี้เลยแบบเต็มตัว ปกติก็จะฟังกระแตร้องเป็นลูกทุ่ง เพลงช้าเนี่ยจริงๆแต่ไม่ค่อยได้ร้องเลยค่ะ ถ้าถ้านับจริงๆเนี่ยคือเกือบสิบปีนะ ตั้งแต่เบอร์คนอกหัก สมัยแบบอ้อๆเลยนะคะ ก็กลับมาครั้งนี้เลยอยากมีเพลงช้าเอาไว้เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตจะได้ร้องกับแฟนๆได้อะไรอย่างงี้ เพราะว่าคือแม่มีแต่เพลงเต้น คือเต้นทุกเพลงบน <laughs> ก็แบบเออรู้สึกเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากมีเพลงช้าพิเศษเพลงหนึ่ง ซึ่งก็ได้ร่วมงานกับพี่ฟองเบียร์นะคะ ซึ่งพี่ฟองเบียร์เนี่ยก็เป็นเจ้าพ่อเพลงหวานเนาะ เพลงช้าเลยก็ว่าได้แต่งเพลงดังหลายเพลงเลย ก็เป็นเกียรติมากๆค่ะที่เพลงนี้ได้ร่วมงานกัน แล้วก็ตัวแต่เองเนี่ยก็รู้สึกว่าเพลงนี้เหมือนเป็นการวอร์มเครื่อง เพราะว่าเดี๋ยวจะมีซิงเกิลที่หลายๆคนรอคอยก็คือเป็นแนวแดนซ์นะคะ ประมาณช่วงเดือนเมษาค่ะ ก็ดูดพิษในจริงๆในใน เอ็ม วี จะเห็นว่า กระแตดูเศร้านะ น่าสงสาร เป็นเป็นแวมไพร์สาวที่แบบดูแบบ อ่าน่าสงสารดูถูกกระทำโดนหลอกอะไรเงี้ย เหมือนเราเป็นของใต้อะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็เลยกัดซะเลยให้เป็นท่าฉันอะไรอย่างงี้ <laughs> ซึ่งในเนื้อเพลงเนี่ยค่ะ ก็น่าจะโดนใจสาวๆที่มีความรักที่อาจจะไม่ happy เป็น feeling เหมือนแบบ เออเขามองเราเหมือนแบบไม่ใช่ของจริงอะไรอย่างงี้ ก็ด้วยความที่พอเอ่ยชื่อกระแตทุกคนก็จะนึกถึงการเต้นแล้วก็มีความเซ็กซี่เนาะ เพราะว่าใน ไอ จี คือก็ลงแต่ชุดว่ายน้ำอย่างเดียว <laughs> จะไม่เซ็กซี่ก็ไม่ใช่ก็เลยคิดว่า ถึงแม้จะเป็นเพลงช้าก็ยังมีความเป็นกระแตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกเลยอะค่ะ ไม่ได้คิดจะเต้นนะ เพราะว่า ด้วยความที่เพลงนี้เอาจริงไฟไหม้อยู่ แล้วแต่ก็เพิ่งนึกได้ก่อนถ่าย เอ็ม วี หนึ่งวันว่าแบบเฮ้ย สักท่อนหนึ่ง เป็นกิมมิคเล็กๆ สิบห้า วิ <laughs> แต่เป็น สิบห้า วิที่เต้นทุกคำเลย แล้วก็ <laughs> แล้วก็ท่าก็แบบเต้นเกินเพลงอะ <laughs> หลายๆคนก็มีแซวบอกโอ้โห นี่เพลงช้าเต้นขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นศิลปะค่ะ ศาสตร์ของการเต้นเนี่ยไม่ว่าจะดนตรีจะเป็นยังไงคืออยู่ที่ว่าเราจะถ่ายทอดอะไรออกมา มันอยู่ที่ตัวศิลปินมากกว่า คือด้วยความที่เราเป็นคนเซ็กซี่เราก็เลยคิดว่าท่าเต้นมันก็ เป็นตัวเรา แรงค่ะ เพราะว่า เอ็ม วี ก็จริงๆ สิบแปด บวกนะคะ <laughs> เป็นอะไรที่เซ็กซี่ที่สุดตั้งแต่ที่เคยถ่าย เอ็ม วี มา ก็มีฉากว่าฉากแบบว่าวิว love เกือบ love scene โอ้ยมีมีมีแรงกว่านั้นอีก อันนั้นคือ soft soft ก็มีดาวโป๊ ขายเสียงหรือขายอะไรกันแน่ เปลืองตัวไปไหม ต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย ซึ่งอันนั้นเป็นความคิดเห็นที่ไม่ได้ผิดค่ะ ก็เป็นความคิดเห็นที่เขารู้สึกจริงๆ ซึ่งถ้าให้แต่ตอบ ก็แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นงาน อย่างที่ตอบไปใน ไอ จี เลยว่า คือร่างกายเรามันเป็นแค่ ร่างกายมันเป็นแค่สิ่งภายนอกอะวันหนึ่งมันก็เหี่ยวเฉาลง เราก็ไม่ได้รู้สึกต้องยึดติดอะไร บางคนถือไงคะ แต่แต่แต่ไม่ได้ถืออะไรแบบนั้น ก็ยอมรับอยู่แล้วค่ะ เพราะว่างานของเราค่อนข้างแบบ ดูแรง ก็ต้องเจอคอมเมนต์แรงๆ ซึ่งอันนี้แต่โดนมาประจำจนชินแล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรค่ะ รับได้ แต่เสร็จแล้วเธอเองก็หายฉันไร ตัวตน
ทั้งกระแตทั้งพี่เตย
แซ่บทุกอย่างแซ่บจนฉันร้อนไปหมดแล้ว
ถอดเท่านั้นอะ
อ๋อ
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมาน่ากลัวแล้ว
เอางี้ หนูจะถอดก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่าพี่เอาชุดโกโกวาที่หนูอยากได้มาให้ มาแล้วลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้
ดิฉันกลัวคุณผู้ชมดิฉันกลัว
โกโกวาที่หนูใส่โกโกวาอิมซึมิดา
ดิฉันกลัว
พอแล้วพอแล้วตากล้องช็อกกับ ตากล้องช็อกกับช็อตยกขาเมื่อกี้
แต่ก็ชอบอยากให้ใส่ชุดโกวา
อยากให้ชุดโกโกวาเหรอเทปหน้าลุ้นกันว่าจะได้ใส่ชุดโกโกวาหรือไม่
อ่ะวันนี้นะเต็มอิ่มไปแล้วสำหรับค่ำคืนของวันพุธนะคะแล้วก็โอ้โหบันเทิงของเรานะคะในรูปแบบใหม่ก็จะมีแค่อาทิตย์ละ
สองวันก็คือวันพุธและวันศุกร์ค่ะเวลาเดิม
สองวันเท่านั้น วันจันทร์ก็จะไม่มีแล้วเนาะเป็นเวลาใหม่
ใช่ แต่ถึงแม้ว่าจะเหลือแค่สองวันแต่ว่าความสนุกนะคะยังคงเดิมอัดแน่นแน่นอนสัมภาษณ์จุกๆคนดังแจกแจก
Okay. เรายัง เรายังนำเสนอเหมือนเดิม
แน่นอนค่ะอ่ะ
นะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนพบกันใหม่วันศุกร์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าบ๊ายบา
บ๊ายบายจ้าพ่อพี่พี่น้อง
ย
วันศุกร์เลยว่าฟิน